ถ้าคุณเคยโดนป้ายยากับคำว่าของมันต้องมี และคุณเสร็จเขา รบกวนกด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวลูกโม่ NightHawk Sky Marshal ซึ่งเป็นลูกโม่ที่หายากมากๆนะครับ มีแค่ สอง กระบอกในเมืองไทย และ เจ็ดสิบเจ็ด กระบอกทั่วโลกเท่านั้น ถามว่า NightHawk คืออะไร NightHawk คือบริษัทปืนพรีเมียมสุดๆที่เพิ่งเริ่มต้นได้ไม่กี่ปีเท่านั้นนะคะบริษัทก่อตั้งในปี สองพันสี่ เท่านั้น แต่ใช้เวลาไม่นานเลย ในการที่ทำให้ทั้งโลกยอมรับว่าเขาเป็นเต็งหนึ่งของ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งในปี สองพันสิบหก เนี่ย ทาง NightHawk ก็อยากแตกลายลูกโม่พรีเมียมที่ขายที่จะจัดจำหน่ายในอเมริกานะครับเปิดตลาดลูกโม่พรีเมียม และได้ไปจับมือกับบริษัท Korth Waffen หรือบริษัทที่เราเรียกกันง่ายๆว่า Korth บริษัท Korth เนี่ยเริ่มผลิตปืนเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าสี่ เอ่อและได้และได้ความการยอมรับของคนที่เล่นปืนทั่วโลกว่าเป็นลูกโม่ที่ดีที่สุด หรือจะมีนิยามหนึ่งก็คือว่าโรลส์รอยซ์แห่งลูกโม่ และเป็นที่ยอมรับในเรื่องชื่อเสียงของปืนลูกโม่ที่เกรดแทบจะเรียกได้ว่าไร้เทียมทาน แล้วเอาใจใส่ใน detail ของตัวปืนได้ดีที่สุดในโลก ส่วนตัว NightHawk Sky Marshal เนี่ยเป็นปืนที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจาก NightHawk Skyhawk หรือ Korth Skyhawk นะครับ เป็นปืนที่ถูกพัฒนาโดยหน่วยตำรวจสืบสวนพิเศษนะครับ ที่สืบสวนเกี่ยวกับกลุ่มอาชญากรนะครับ โดยตรง แล้วปืนกระบอกนี้เนี่ยจะถูกผลิตเกินจำนวนที่ให้ตำรวจกลุ่มนั้นเนี่ยแค่ เจ็ดสิบเจ็ด กระบอกเท่านั้น และทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด กระบอกอยู่ภายใต้ NightHawk นะครับ และจัดจำหน่ายอเมริกาเท่านั้น ปืนกระบอกนี้จะไม่มี ขายในตลาดพลเรือนยุโรป ซึ่งทำให้มันยิ่งหายากเข้าไปใหญ่ และใน เจ็ดสิบเจ็ด กระบอกนั้น กระบอกนี้คือหมายเลข สิบเจ็ด นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าในตัวกล่องของ Sky Marshal นะครับให้อะไรบ้างนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่อยู่นอกกล่องนะครับ ก็คือใบ cert นะครับ จากคุณ Mark Stone นะครับ ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ NightHawk ก็เขียนว่าเบอร์นี้นะครับ ได้ถูก Certify ว่าหมายเลข unit นี้นะครับ Serial Number นี้เอ่อเบอร์ สิบเจ็ด of เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ NightHawk Sky Marshal ก็จะได้ใบ cert มาด้วยนะครับผม ในตัวกล่องนะครับก็จะมีตัวปืน มี Speed Load นะครับของ Korth เยอรมันเลย แล้วก็มีตัวรับประกันกลุ่มกระสุนนะครับ คือพูดง่ายๆก็คือว่าปืนมันแม่นมากขนาดที่ว่าถ้าเรายิงพลาด หรือยิงไม่โดนตามกลุ่ม ก็ต้องโทษตัวเอง นะฮะ แล้วก็จะมีตัวคลิปนะครับที่เอาไว้คลิปกับตัวปืน เวลาเราใส่เนี่ยตัวปืนถูกดีไซน์มาให้พกในกระเป๋าเสื้อหรือกระเป๋ากางเกงเลย ดังนั้นเขาก็จะมีคลิปที่เป็นจุดยึดกับตัวปืนได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ซองปืนเลย ส่วนตัว NightHawk ตัวนี้นะครับ ผมได้มาในราคา สามแสนห้าหมื่น นะครับ ถามว่า สามแสนห้าหมื่น นี้เราได้อะไรบ้าง มันมีดีอะไรบ้างนะครับเเริ่มจากสเปคของปืนก่อนละกันนะครับ ตัวนี้ทำมาจากอลูมิเนียมนะฮะ เอ่อเป็นเกรด เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ ซึ่งเป็นอลูมิเนียมที่มีความทนทานสูงและน้ำหนักเบามาก ทำให้ตัวปืนเนี่ยมีน้ำหนักแค่ ห้าร้อยห้าสิบแปด กรัมเท่านั้น ถามว่ามันมันเบาขนาดไหน ก็เบากว่าพวกพวกปืน subcompact พวก ซิก สามหกห้า ที่เราเห็นเป็น frame โพลิเมอร์ทั้งอันเนี่ย หนักกว่าแค่ ห้าสิบ กรัมเท่านั้น ส่วนตัวลำกล้องเองนะครับ ก็ทำมาจาก stainless steel นะครับ เกรด สี่หนึ่งหก อาร์ นะครับ ซึ่งนิยมทำในลำกล้องปืนแต่งค่อนข้างมาก ตัวลำกล้องเนี่ยยาวแค่ สอง นิ้ว แต่เราสังเกต เอ๊ะ สอง นิ้วมันจะดีเหรอ จริงๆแล้วอะครับ ถ้าเราพูดกันตามเนื้อแท้ของลูกโม่เนี่ย ตัวลำเนี่ยจะวัดกันที่ตรงนี้นะฮะ แล้วตรงนี้คือที่ใส่ลูก แต่ถ้าเป็นตัวของกึ่งอัตโนมัติปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติ ก็จะเริ่มที่ตัว chamber นะครับ จะทำให้สังเกตว่าแม้กระทั่งว่าตัวนี้ลำสองนิ้ว แต่ความยาวของลำจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้หนีพวกปืน subcompact ลูกดกที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ ก็คือพวกนั้นก็จะเป็น สามจุดสาม นิ้ว สามจุดสี่หนึ่ง นิ้วนะฮะ ผมก็ได้เทียบกับตัวลำกล้องนะครับของ Glock สี่สิบสาม ของผมนะฮะ จะเห็นได้ว่าไซส์ค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่โปรไฟล์ปืนเนี่ยค่อนข้างเล็กกว่านะฮะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตัว cylinder gap พวกนี้นะครับ ตัวช่องว่างระหว่างลำกล้องกับตัวโม่นะฮะ fitting ของมันเนี่ยจะค่อนข้างพอดีเป๊ะ นะครับผม เพื่อทำให้ ได้ performance สูงสุดของลำกล้องนะครับ จะสังเกตได้ว่าอิงจาก channel ของคุณโมนะครับโม Channel ที่เคยเอาตัวนี้ไปยิงทดสอบกระสุน จะสังเกตได้ว่าความเร็วของกระสุนเนี่ยต้องพูดคำว่าไม่ได้แพ้ปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติลำกล้อง สาม นิ้วถึง สาม นิ้วครึ่งเลยนะครับผม ดังนั้นถามว่า performance มันดีพอไหม ดีพอสำหรับลำกล้อง สอง นิ้ว ส่วนตัวผิวทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นผิวของ ดี แอล ซี นะครับ ก็คือ Diamond Like Carbon หรือ Diamond Like Cloaking ก็ถือว่าทำมาค่อนข้างดีมาก ถามว่า ดี แอล ซี ดียังไง อย่างที่ผมเคยเล่าในหลาย ๆ เคสนะครับว่าผิว ดี แอล ซี ก็คือเพิ่มความทนทานนะครับ แล้วถ้าจับเนี่ยมันก็ค่อนข้าง smooth ในสำหรับพวกสีดำที่เคลือบนะฮะ แล้วก็ทนพวกการสึกหรอการกร่อนนะครับได้ดีกันสนิมได้ดี ส่วนตัวโม่เนี่ยเป็น เก้า มอมอ แท้นะครับ ไม่ต้องใช้ตัว moon clip หรืออะไรเลย สามารถใส่ลูกเข้าไปแล้วก็ยิงต่อได้ทันทีนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยทำให้โปรไฟล์ของปืนเนี่ย สั้นมากนะครับ overall length เนี่ยอยู่แค่ หก นิ้ว สาม เท่านั้น ถ้าเทียบกับปืน sub compact ที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยตัวเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วทำให้โปรไฟล์ของปืนเนี่ยค่อนข้างสั้นมาก เวลาพกซุกซ่อนก็จะง่ายนะครับ ส่วนชิ้นงานเนี่ย detail โดยรวมทั้งหมดเนี่ยครับ ที่มีเนี่ยกล้าพูดได้เต็มปากว่างานมันเนียบมากจากลูกโม่ สิบสี่ กระบอกที่ผมมีเนี่ยกล้าพูดได้ว่าตัวเนี้ยน่าเนียบที่สุดตั้งแต่มีมา คนที่เคยจับปืนนี้ทุกๆคนที่ผมเคยให้จับนะฮะ คนที่เคยรีวิวปืนยี่ห้อนี้ยี่ห้อ Korth จะพูดเป็นปากเสียงเดียวกันเลยว่างานของมันเนี่ยมันเนียบเหมือนกับนาฬิกาของสวิตเซอร์แลนด์พวก Rolex พวก Patek เลย อันนี้ก็รวมๆสเปคคร่าวๆนะครับของตัวนี้ แต่คำว่า สามแสนห้าหมื่น มันได้อะไรมาบ้าง แล้วมันจะเทียบกับปืนลูกโม่ทั่วไปยังไงที่ราคาแสนกว่าๆหรือบางอันก็ยังไม่ถึงแสน ถ้าพูดในลูกโม่ป้องกันตัวนะครับ personal defense นะครับ ก็คงไม่พ้น Smith and Wesson Shift ลูกโม่ หรืออพวกตระกูลที่ เป็นพวก Colt Cobra หรือถ้าเป็น Concealed Carry นะครับ ที่คอยซุกซ่อนก็จะเป็น Colt Night Cobra จุดแรกเลยที่ไม่พูดไม่ได้ และเป็นหนึ่งในจุดที่แทบจะบ่งบอกเลยว่ามันต่างกันจริง ๆ คือตรงไหนก็คือไกนะครับ ไกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันสามารถ refine ทำออกมาได้ดีมาก ไกค่อนข้าง smooth มากนะฮะ อันนี้คือ double และ reset จะสังเกตได้ว่า จะเห็นในคลิป intro อยู่แล้วว่า ผมสามารถยิงกระบอกเนี้ย สี่สิบ หลาได้โดยใช้ double นะฮะ ซึ่งซึ่งเราจะเห็นเลยว่ามันยิงโดน ปืนมันแม่นมาก แล้วก็ไกเนี่ย จุดหนึ่งที่เป็นพระเอกของมันเลยคือไกนะฮะ ยิงซิงเกิลก็ได้นะครับ จะสังเกตได้ว่า ทุกอย่างมัน smooth และมันคมมาก ถ้าเทียบกับลูกโม่ใน segment เดียวกันเนี่ย ผมพูดได้เต็มปากว่ายังไม่มีลูกโม่ใน segment ที่ปืนซุกซ่อนที่ทำไกได้ดีอย่างนี้มาก่อน และที่ smooth อย่างนี้มาก่อนนะฮะ แต่ถ้าพูดในแง่ของปืนป้องกันตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือการ ถ้าใครเล่นลูกโม่เนี่ยจะรู้ว่าปืนป้องกันตัวที่เป็นปืนซุกซ่อนนะครับ มันจะมีการแลกเปลี่ยนระหว่างความเร็ว ความแม่น และการซุกซ่อนพกพาที่ดี ถ้าเราพูดก่อนเลยแล้วกัน ผมจะยกตัวอย่างกระบอกแรกนะครับ ก็คือ Smith นะชิปลูกโม่นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวปืนเนี่ย ตัวตัวศูนย์ของปืนเนี่ย มันเป็นศูนย์ดำพอเป็นศูนย์ดำเนี่ย มันจะมีโอกาสศูนย์ตัวนี้แม่นนะ ไม่ใช่ไม่แม่น แม่นมาก แต่ว่ามันจะมีโอกาสที่เราจะดึงดึงจากกระเป๋าหรือดึงจากอะไรก็แล้วแต่นะครับ และติดได้นะครับ พออันที่สองก็คือ Night Cobra ของผม Night Cobra เนี่ยจะเป็นปืนที่จะพูดในแง่ซุกซ่อนอย่างเดียวเลย จะเห็นได้ว่าศูนย์น่ะศูนย์เล็กมากนะครับ เพื่อกันไม่ให้ตัวศูนย์ไปติดกับกางเกง หรือติดกับกระเป๋าเวลาชักออกมายิง แต่จุดเสียที่มันแลกมาก็คือความแม่นก็จะน้อยลง เพราะว่าศูนย์มันเล็กมาก sight picture ตัวตัวภาพศูนย์มันจะเล็กมากนะครับ แต่ตัวเนี้ยเขาจะพูดเลยว่า best of both world ก็คือดีของทั้งสองโลกนะฮะ มันเป็นจุดระหว่างกลางที่ทำได้ดีมาก และเอาใจใส่ใน detail ตัวนี้มาก ก็คือตัวศูนย์เนี่ยเป็นศูนย์ดำก็จริง ด้านหน้าทำมาจากทอง ทองเนี่ยถามว่าเฮ้ยมันดีตรงไหนหนึ่งแน่นอนโอเคมันสวย แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเวลาเรายิงกลางแดดเนี่ยตัวทองเนี่ยสะท้อนแสงมาเนี่ยได้สว่างมากและเห็นชัดและเร็วมากนะครับ แต่ตัวศูนย์หลังเนี่ยถ้าเราเห็น detail มันดีๆเนี่ย ตัวศูนย์หลังเนี่ยจะเป็นร่องนะครับก็คือจะเป็นศูนย์ดำแล้วตัวด้านหลังของมันเนี่ยจะเป็นเส้นๆ เพื่อไม่ให้ตัวเนี้ยมันไปกลืนกับตัวตัวผิวทำให้เราเล็งได้เร็วขึ้นเยอะ แล้วตัวศูนย์ก็จะห่อมาเป็นตัว U นิดหนึ่งเพื่อลดเวลาดึงจากกระเป๋าจะได้ไม่ติดกระเป๋าหรือติดกางเกงนะครับผม ซึ่งเนี่ยแหละผมว่าเป็นจุดเล็กๆ ที่ตัว Nighthawk ตัวนี้ทำออกมาได้ดีมาก อย่าลืมว่าตัวนี้ถูกดีไซน์โดยตำรวจสืบสวนพิเศษของยุโรปนะฮะตรงจุดนี้เป็นจุดที่detail เล็กน้อยที่สำคัญมากจริงๆสำหรับพวกเขา จุดต่อไปคือนกนะฮะนกถ้าเราเห็นเนี่ยลูกโม่ส่วนมากเลยที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยเช่น Smith and Wesson เนี่ยก็คือจะเป็นนกที่จะเป็นเงื่อมๆออกมา ข้อดีก็คือว่าเวลายิงเนี่ยเราสามารถง้างนกและยิงซิงเกิลได้นะครับ แต่ข้อเสียเนี่ยที่ร้ายแรงที่สุดเลยเนี่ยคือเวลาเราออกมาจากกระเป๋าหรือออกมาจากกางเกงเนี่ยแหละมันไอตัวนกที่เงื่อมๆออกมาตรงนี้มันจะติดนะครับ จุดนี้เวลาในแง่ของปืนซุกซ่อน ปืนต่อสู้ Night Cobra ก็ทำมาคือปาดนกทิ้งไปเลย ให้เป็น double only นะครับ ในแง่ของการซุกซ่อนมันถือว่าดีมาก นะฮะแต่ข้อเสียก็มีก็คือง้างนกยิงไม่ได้ในซิงเกิลถ้าเราต้องการเอาแม่นนะครับ แต่จริงๆ double มันก็แม่นแหละ แต่ว่าถ้าซิงเกิลได้มันก็จะแม่นกว่าในระยะที่ต้องยิงประณีตหรืออะไรนะครับ แต่ตัว Nighthawk เนี่ยก็เอาเส้นบางๆตรงกลางมาเนี่ย แล้วทำให้มันลงตัวได้อีกรอบนะฮะ ก็คือว่าตัวนกเนี่ยจะเป็น skeletonized นะครับ ก็คือตัวนกเนี่ยจะเบานะฮะ คือจะเป็นเนี่ยจะเป็นเจาะ port ตรงนี้เอาไว้ ซึ่งเวลาสับเนี่ย เอาตรงๆ มันจะเพิ่มความเร็วของนกได้สับได้เร็วขึ้น ข้อแรก จุดที่สอง ถ้าเราบอกว่า เอ๊ะ ตรงเนี้ยมันจะติดกางเกงหรือกระเป๋าไหม ไม่ นี่เลยครับ ปิดออกมาอย่างนี้เลยง่ายๆเลย แล้วตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันก็จะมีตัวตัวเหน็บด้วยเนาะ ตัวเหน็บไว้นะครับ ที่เอาไว้ใส่ในกางเกงอยู่แล้ว ดังนั้นพูดตามทฤษฎีนะครับ หรือปฏิบัติจริงที่ผมลองดูให้ดูเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าไอ้ตรง slope ตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยมันลดการติดของปืนในกระเป๋ากางเกงหรืออะไรได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือเป็น detail ที่ดีมาก ต่อไปเป็นเรื่องลำกล้องนะครับ ลำกล้องของปืนเนี่ยจะมีโปรไฟล์ที่ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับผม อย่างเช่นถ้าเราเห็นตัวตัวสมิธก็จะเป็นลำกล้องที่เปลือยออกมาเลย ก็จะเห็นได้ว่าคือตัวนั้นอ่ะเป็นโปรไฟล์ที่ค่อนข้างดีนะครับ ยิงแม่น แล้วก็ค่อนข้างเป็นโปรไฟล์ที่ทำให้เหมือนค่อนข้างเบามากนะฮะ เพราะว่าตัวลำกล้องตัว frame เนี่ยจะอยู่แทบจะชิดกันเลยนะครับผม แต่ถ้าเรามามอง Night Cobra Night Cobra ก็จะเป็นโปรไฟล์ที่เหมือนกันนะครับ พูดในข้อดีก็คือตัว body ของตัวปืนเนี่ยจะค่อนข้างเรียบง่าย ดูแลง่ายแล้วก็เบานะครับ แต่ตัวเนี้ยตัว ตัว NightHawk Sky Marshal เนี่ยจะเป็นลำกล้อง match grade ก็คือจะหนาเป็นพิเศษ ถ้าเห็นเนี่ยจะชัดเลยว่าจะหนากว่า สองยี่ห้อแรกค่อนข้างมากนะครับ ถามว่าลำกล้องที่หนาได้อะไร หนึ่ง ก็คือยิงต่อเนื่องได้ดีกว่านะครับ ทนทานลูก pressure เพราะอย่าลืมว่าลูกเก้าเนี่ย ลูกเก้ามมเนี่ย pressure แรงกว่า สามสิบแปด ค่อนข้างเยอะนะฮะ เพราะว่าลูกมันค่อนข้างแรงกว่าด้วยนะครับ ดังนั้นต้องทำให้มันหนาขึ้น สอง ก็คือว่าตัว body นะครับจะหุ้มตรงนี้ไว้ ถามว่าทำไมถึงมีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ กว่าๆขึ้นไปนะครับ ลูกโม่เนี่ยพวก L frame K frame เนี่ยจะเริ่มพัฒนาตัวที่ทั้งมีรางด้านบนตัวตัวที่มันครอบนะฮะเพื่อให้ความทนทานของปืนสูงขึ้น เวลายิงพวก full load หรือลูกแรงๆนะครับ ยิงต่อเนื่องได้ดีขึ้น และลดการความร้อนที่สะสมตรงนี้ และทำให้ทั้งเหล็กทั้งอะไรเสื่อมสภาพเร็วขึ้นนะฮะ ดังนั้นลูกโม่หลังๆ ลูกโม่ combat จะเริ่มมา pattern ตรงนี้มากขึ้น แต่ว่า ตัวนี้เราจะสังเกตได้ว่าทั้ง detail แล้วก็ตัวของลำกล้องเนี่ยจะหนาเป็นพิเศษนะฮะ แต่สามารถคุมน้ำหนักแค่ ห้าร้อยห้าสิบแปด กรัมเท่านั้นนะ ถือว่าสุดยอดมาก อีกจุดหนึ่งที่มันเฉพาะของตัวนี้มาก ก็คือตัวโม่ ตัวโม่ตัวนี้เนี่ยคือ เก้า มม ที่แท้จริงเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ถามว่ามันดียังไง มันสามารถให้โปรไฟล์ของปืนสั้นลงได้ โดยที่ไม่ต้องไปเสียจุดไหนเลยในการต่อสู้นะครับ ลำกล้องก็เท่ากัน ถ้าเราสังเกตเนี่ยตัวโม่ที่ผมจะพูดเนี่ย ตัวโม่ที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือว่าถ้าเราเทียบกับตัว Night Cobra ที่เป็นลำกล้องสองนิ้วนิดๆเท่ากันนะครับจะเห็นว่าโปรไฟล์ของ Night Cobra เนี่ยค่อนข้างยาวกว่า ตัวจุดเนี้ยเป็นจุดหนึ่งเลยที่ทำให้โม่เนี่ยมันยาวขึ้น นะครับและทำให้ตัวปืนทั้งหมดยาวขึ้นนะฮะตัวตัวเก้า มอมอ ของสมิธก็มีนะครับแต่ส่วนมากจะเป็น Moon Clip พอเป็น Moon Clip เนี่ยมันจะเป็น after thought ที่เขาทำมานะครับตัวโม่ก็ยังไม่ไม่ใช่เก้า มอมอ ที่แท้จริงมันก็เลยจะกว้างมันก็เลยจะกว้างขึ้นทำให้ตัวปืนยิ่งยาวขึ้นไปอีกเหมือนกันนะฮะส่วนตัวล็อกโม่เนี่ยผมเนี่ยจะพูดเสมอเลยว่าจุดอ่อนของปืนลูกโม่ทุกกระบอกคือตัวล็อกโม่นะครับถ้าตัวล็อกโม่ตัวนี้ไม่เข้าล็อก ไม่เข้าล็อกตรงนี้ ไม่เข้าล็อกตรงนี้นะครับ ปืนจะยิงไม่ได้เลยนะฮะเอ่อในสงครามเวียดนามเนี่ยที่มี feedback จนทำให้สมัยก่อนเนี่ยสงครามเวียดนามนะครับก่อนสงครามเวียดนามขึ้นลงไปนะฮะตัวกองทัพสหรัฐจะใช้ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ตามที่เรารู้กันอยู่ดีนะครับแต่ Air Force ยังใช้ลูกโม่กันอยู่นะครับเอ่อในบทบาทของสงครามเวียดนามเนี่ยคนเริ่มใช้ปืนพกในการรบมากขึ้นเพราะว่าในเวียดกงเนาะปืน เอ็ม สิบหก ก็ไม่สามารถเข้าไปใน tunnel ได้เข้าไปในอุโมงค์ได้ดังนั้นลูกโม่จะมีบทบาทขึ้นดังนั้นลูกโม่เนี่ยจะเริ่มมี feedback กลับมานะครับจุดหนึ่งใหญ่ๆที่ทำให้ Air Force ต้องเปลี่ยนมาใช้ปืนกึ่ง auto ตามกองทัพก็คือว่าตัวล็อกโม่เนี่ยแหละครับ เวลามันโดนโคลนโดนดินโดนทราย ตัวล็อกโม่ตรงเนี้ยมันจะกดลงไป พอกดลงไปปุ๊บ ปืนเนี่ยมันไม่สามารถล็อกได้เนี่ยพอปืนมันไม่ล็อกโม่มันไม่ล็อกปุ๊บก็ไม่สามารถเหนี่ยวไกได้เลย นะครับก็จะติดเลย นี่คือจุดหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของลูกโม่ในเรื่องการใช้งานตัวนี้ก็เลยทำมานะครับให้มันใหญ่หนึ่งใหญ่เพื่ออะไรเพื่อลดการสึกหรอนะครับเวลายิงลูก pressure ที่แรงขึ้นนะครับพอตัวตรงนี้ใหญ่ปุ๊บตัวตัวจุดล็อกโม่ตรงนี้ก็ใหญ่ขึ้นเช่นกันดังนั้นเพิ่มความทนทานและลดจุดอ่อนของลูกโม่ค่อนข้างมากนะครับในเรื่องการใช้งานนะจุดอีกจุดหนึ่งที่ต้องพูดได้เต็มปากว่าทำเป็นปืนที่ซุกซ่อนแต่ยังคงความเป็นปืน combat โดยแท้จริงก็คือด้ามนะฮะทาง Korth กับ Nighthawk ไม่เคยลงว่าเป็น frame อะไรแต่ดูจากคร่าวๆเนี่ยก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับ K-frame มากที่สุดนะครับผมดังนั้นผมก็เลยขอฟันธงว่าเป็น K-frame ละกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของตัวนี้เนี่ยคือ grip นะฮะคือตัวโปรไฟล์ของปืนตัวนี้จะสั้นก็จริงแต่เวลายิงเนี่ยจุดอ่อนของลูกโม่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเรายิงเนี่ยมีน้ำหนักไปด้านนี้เท่าไหร่นะครับทิศตรงกันข้ามจะกลับมาเท่ากันเสมอนี่คือกฎของฟิสิกส์ทั่วไปนะครับ Newton third law นะฮะกฎข้อสามของนิวตันนะครับเอ่อถ้าเป็นปืนกึ่ง auto นะครับสไลด์ก็จะวิ่งพอไม่มีที่ไป ปืนก็จะกระดกนะครับ อันนี้ก็คือมันจะมีการเขาเรียกว่าบั่นทอนกัน บั่นทอนแรง แต่จุดอ่อนของลูกโม่อีกอย่างหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือว่าเวลามันวิ่งกลับไปมันหยุดที่ตรงนี้เลย และแรงมาเท่าไหร่มันกลับเท่านั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ดังนั้นคนที่ยิงลูกโม่เนี่ยปืนมันไม่ได้เตะกว่านะ แต่ความรู้สึกของแรงที่มันเข้ามาในมือเนี่ยมันเยอะกว่านะครับ ดังนั้นถ้าเราเห็นเนี่ยคนที่ยิงลูกโม่บ่อยๆเนี่ยเห็นคลิปคนที่ยิงลูกโม่เนี่ยจะมีอาการ grip หลุดได้ค่อนข้างบ่อยนะครับผม ยิ่งคนที่ยิง full load ลูกที่แบบแรงๆหน่อยนะครับ เช่น สามสิบแปดบวก P หรือ เก้า มม หรือแม้กระทั่ง สามห้าเจ็ด ตัวนี้ก็เลยชดเชยว่าถ้าคนที่ใช้ปืนนี้แล้วยิง grip ไม่ได้ จบ ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นก็เลยให้ grip ตรงนี้มานะครับ เป็น full size เลย จริงๆตัว grip น่ะมันจะกลับเข้ามานิดหนึ่งนะฮะ จะไม่ได้จะไม่ได้แตะมาก แต่พอด้ามของ Hawk เนี่ย ก็คือทำ extend ออกมานิดนึง ซึ่งเราจะเห็นอยู่ว่ามันจะมีนิดนึงทำให้ grip ได้เต็มมือมากขึ้น จะสังเกตได้ว่าเวลาผมยิงเร็วๆเนี่ย grip ผมจะไม่หลุดเลยนะครับ แต่ถ้าถ้ายิงพวกชิปพวกอะไรที่มันแบบเวลามัน grip ได้แค่เนี้ยได้แค่สองนิ้วเนี่ยก็จะมีหลุดบ้าง นะฮะดังนั้นตรงเนี้ยเอ่อเป็น detail เล็กๆน้อยๆที่เขาใส่ใจ แล้วเอามาใส่เข้ามาในนี้ เพื่อทำให้เป็นปืนซุกซ่อนยังไงก็ได้ ที่สามารถยิงต่อสู้ได้ ถามว่าปืนนี้เหมาะกับใคร ข้อแรกเลยถูกใจนักสะสมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ด้วยความที่ว่ามันมีแค่ เจ็ดสิบเจ็ด กระบอกในโลกนะครับ และปืนมันมี detail เล็กๆ น้อยๆ ความสวยงามนะครับ ที่จะไม่มีในปืนในปืนซุกซ่อนลูกโม่กระบอกอื่นเลยนะครับ ตัวปืนเนี่ยครับ NightHawk Custom Berryville รัฐอาร์คันซัสนะครับ ยู เอส เอ ทุกอย่าง detail ของมันเนี่ย มันสวยมาก ผมขอเล่าประสบการณ์การยิงปืนกระบอกนี้ก่อนละกันนะฮะ สิ่งหนึ่งที่เราทำให้เราอมยิ้มได้บ่อยๆ ทุกครั้งเวลาปืนนี้ไปยิงเนี่ย คือว่าเวลาผมไปยิงเนี่ย ผมยิงมาประมาณ สองถึงสามร้อย นัดนะฮะ ปืนทำงานทุกอย่าง flawless มาก คือทุกอย่างแบบดีมาก ไม่เคยมีเรื่องจุกจิกให้เลยนะครับ อันนี้ก็คือตามแบบฉบับของพวกลูกโม่หรือว่าตัวนี้อยู่แล้วนะฮะ แต่จุดหนึ่งที่ทำให้เรายิ้มได้บ่อยๆเนี่ย ก็คือว่าทุกครั้งเวลาเราหยิบปืนกระบอกเนี้ยออกมาจากกล่องเนี่ย คนในสนามยิงปืนเนี่ย โอ้โห ส่วนมากเลยที่ชอบลูกโม่อะเดินเข้ามาขอดูว่ามันคืออะไร นะฮะทำไมปืนมันถึงสวยแบบนี้ทำไมปืนมันถึงแปลกตาแบบนี้นะฮะ มีคนขอจับขออะไรก็ก็มีเยอะนะครับผม แต่ส่วนมากก็จะบอกโหขอถ่ายรูปขออะไรได้ไหม เพราะว่า detail เล็กๆน้อยๆพวกนี้มันมองในกล้องอาจจะไม่เห็นชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่กล้าพูดได้เต็มปากว่าทุกครั้งเวลาหยิบออกมามันเด่นแน่นอนนะครับ ข้อที่สองนะครับสำหรับคนที่จะเอาลูกโม่เอาไว้ป้องกันตัว นะครับทำไมผมถึงยืนยันเรื่องนี้ว่ามันป้องกันตัวได้ดี อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ครับว่าผม test มาเนี่ยปืนไม่ malfunction เลยนะครับตราบใดที่เราไม่ได้โยนเข้าไปในโคลนในดินหรืออะไรเนี่ยมันมันไม่เกิดแน่นอน ลูกโม่เป็นปืนที่มีเสน่ห์แรงที่สุดอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ทุกคนรู้วิธีใช้งานมัน ใครเคยดูหนัง ใครเคยเล่นปืนแก๊ป เด็กป .สี่ ก็จับได้ เอาปืนเนี้ยใส่ลูกแล้วให้เด็กป .สี่ ยิง หรือคนที่ไม่เคยจับปืนเลยแม้แต่ครั้งเดียว เขาก็ยังพอยิงเป็น ไม่ว่าเขาจะ grip สองปืนสองมือไม่เป็น เขาก็ยิงมือเดียวได้ อย่างเงี้ยครับ นี่คือข้อดีที่ใหญ่ที่สุดของลูกโม่ แต่ทำไมผมถึงบอกว่าผมถึงย้ำว่ามันปืนป้องกันตัวที่ดี จุดที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็น detail เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ที่สามารถให้แบบปืนเนี้ยมันคืออีกเลเวลหนึ่งได้ มันคืออีกขั้นหนึ่งของปืน ลูกโม่ป้องกันตัวได้นะฮะ จุดประสงค์หลักเลยผมอะซื้อปืนเนี้ยมาให้ภรรยา นะครับ เพราะสมัยก่อนภรรยาเนี่ยไม่เคยเรียนยิงปืนเลย แต่เขาสามารถยิงลูกโม่ได้ เหมือนใน intro เขาก็ยิงได้ สิบ เมตร เขาก็ยิงเข้าอัลฟาเข้าชาลีได้ อย่างเงี้ยครับ ก็คือ A กับ C เนาะ อย่างเงี้ยเขาก็ยิงได้ ทุกคนยิงได้หมด นี่คือข้อดีของใหญ่ที่สุดของตัวนี้ สรุปว่า สามแสนห้าหมื่น คุ้มไหม ผมก็ขอพูดตรงๆแล้วกันว่าถ้าเรามองแค่ว่าลูกโม่ หก นัด ยิงเพื่อป้องกันตัวอย่างเดียวนะครับ ไม่ไม่ได้ยิงอะไรมากมายนะครับ ไม่ได้ต้องการ detail อะไรขนาดนั้น พูดจากใจจริงเลยแล้วกัน ถ้าลูกโม่ หก นัด ยิง A ไป B ไม่คุ้ม นะฮะ แต่ถ้าเราต้องการลูกโม่ป้องกันตัวที่มันสุดในสายทุกจุดที่ผมพูดมามันสามารถทำช่วยให้เราเป็นคนยิงปืนที่ดีขึ้นได้ ไม่มากก็น้อยนะครับ การ detail ทุกจุดเนื้องานนะครับ รูปลักษณ์แม้กระทั่งความหล่อ ถ้าคุณมองทุกองค์ประกอบตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย ผมกล้าพูดได้เต็มปากว่ามันคุ้มมากนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้พูดเรื่อง Limited Edition นะ ว่ามี เจ็ดสิบเจ็ด กระบอกทั่วโลก และในตอนนี้มีแค่ สอง กระบอกในเมืองไทย สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันจะพูดได้เต็มปากว่าปืนวงการปืน แม้กระทั่งลูกโม่ที่เป็นปืนที่มีอายุที่ตั้งแต่เริ่มผลิตมาเนี่ย จะ สองร้อย ปีแล้วนะครับ แต่มันสามารถพูดได้เต็มปากอย่างหนึ่งว่าทุกจุดทุก detail เนี่ยมันคือการพัฒนาของปืนมาโดยตลอดนะฮะ ปืนทุกปืนเนี่ยจะพัฒนาโดยไม่หยุดนะครับ เมื่อ สิบ ปีที่แล้วปืนอาจจะเป็นไม่อาจจะไม่ได้ดีขนาดนี้ เอ่อเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วก็อาจจะไม่ก็อาจจะอีกเกรดหนึ่ง ในอีก สิบ ยี่สิบ ปีหน้า ปืนก็อาจจะปืนลูกโม่ที่เราเห็นทั่วไปก็อาจจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ปืนพวกนี้มันพัฒนาจนที่ว่า คนที่อาจจะมีความเชื่อนะครับ หรือสิ่งที่เรียนมาเมื่อก่อน สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้ว มันอาจจะไม่ได้ถูกในวินาทีนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกแม้กระทั่งหลักสูตรการยิงปืน และหลักสูตรการใช้ปืน หรือแม้กระทั่งตัวของปืนเอง detail ของปืนเองเนี่ย ทุกอย่างที่ผมเคยพูดมาเนี่ย มันถูกพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ร่วมสมัย เพื่อให้ได้ใช้งานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เพื่อลูกค้านั่นแหละ โอเค สุดท้ายนี้นะครับ อยากให้ผมรีวิวปืนอะไรนะครับ อยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรบ้างนะครับ รบกวนคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับ ผมชอบคุยทุกคนนะ จะสังเกตได้เลยว่าผมชอบตอบเพจตอบคอมเมนต์ทุกคนมากนะครับ เพราะเหมือนเราได้เพื่อน เราได้แลกเปลี่ยนความรู้นะฮะ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ๆ ผมชอบตรงนี้นะครับ แล้วผมขอเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่อง Tacticool BoB หน่อย และแชร์ให้ผมด้วยนะครับ มีคนคอมเมนต์ครั้งที่แล้วว่าผมไม่ได้สวัสดีคนเลย ดังนั้นวันนี้ผมขอสวัสดีครับ